สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Phenomenal ครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับรายการ Yu Gi World นะครับ กลับมาอีกแล้วสำหรับรายการ Yu Gi World นะครับ ก็เพราะว่ามีบล็อกออกกันมาติดๆเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็น Deck Build Pack Phantom Revengers นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่มีการแข่งขัน World Championship 2025 นะครับ ก็เลย มีบล็อกพิเศษออกมานะครับ นั่นก็คือ Limited Pack World Championship 2025 นะครับ ซึ่งการ์ดที่มีราคาแพงมากที่สุดเนี่ย มันน่าจะเป็น exodia นะ เป็นหัว exodia นะครับ มันแตกต่างจาก exodia ก่อนๆยังไง เนื่องจากว่า ด้วยความที่ World Championship เนี่ย ปีนี้เขาแข่งกันที่ฝรั่งเศสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่ากรอบของหัว exodia เนี่ยเขาจะเป็นกรอบเหมือนกรอบรูปจากพิพิธภัณฑ์ศิลปะฝรั่งเศสนะ พิพิธภัณฑ์ลูฟปะใช่ไหมผมอันนี้ผมไม่รู้นะ ลูฟนี่น่าจะไปคุยกับหมอบีได้นะครับ <laughs> ซึ่งถ้าใครไม่รู้เรื่องของพิพิธภัณฑ์ลูฟเนี่ยสามารถไปถามหมอบีได้นะครับ <laughs> เขาน่าจะให้คำตอบได้นะ แต่ว่าใดๆก็คือ box นี้เนี่ยมันก็จะมีการ reprint นะครับ reprint พวกแบบว่าที่เป็นการ์ดใน meta เก่านะครับ meta แบบเก่าๆอ่ะมีแบบบูอายนะครับ มีไลเซออลอะไรประมาณนี้ยุคนั้นเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีพวก K9 Dragon Tail นะครับ มีเดียเบลด้วยมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอันนี้ผมจำไม่ได้นะ คือจำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันประกาศมานานแล้วนะครับสำหรับ Full List ก็ยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับ แต่ใดๆก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาเนี่ย ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราครับ box นี้ผมจะไม่ได้รีวิวเลย ถ้าไม่มีร้าน Modern Card ครับสำหรับใครที่สนใจ อยากสั่งซื้อบล็อก Limited Pack World Championship 2025 นะครับ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ร้าน Modern Card ครับ หรือใครสะดวกไปหน้าร้านไปได้เลยครับที่ตึก Always One Plaza ชั้น 4 ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า rate box นี้เนี่ยเขามีกี่ซองนะฮะ มาดูกันนะครับ box หนึ่งจะมีกี่ซองเอ่ย มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 10 ซองครับ โอเค box หนึ่งจะมี 10 ซอง เพราะฉะนั้นเราจะเปิดกันทีละ 5 ซองนะครับ มีการ์ดอะไรที่ผมอยากได้ไหมถามผมนะ ผมก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าการ์ดที่ออกมาบล็อกเนี้ย ส่วนหนึ่งคือผมมีอยู่แล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นธีมที่ผมไม่ได้เล่นครับ ก็เลยไม่ได้มีอะไรเป็นที่หมายตาสักเท่าไหร่อะนะ โอเค เรามาดูกันเตอะว่าเราจะได้อะไร เป็นเทนปายครับ โอ้โห meta ไหนจริงๆ เทนปายครับ อันนี้ผมพอเข้าใจนะ เพราะว่าคือมันบอกว่ามันจะมีการ์ด reprint ที่เป็นธีม meta อะไรอย่างเงี้ย คือแต่มันเป็น meta นะ ตอนที่ มันประกาศไง มันก็จะมีพวก meta เนี่ย เทนปายบูไออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็โอ้เป็นขั้นต่ำเป็นแบบ ultra นะฮะ ก็คือไมเดนครับ ได้ไมเดน ultra rare สวยเลย secret เนี่ยรู้สึกจะเป็นลาย TCG นะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แล้วก็ไฟคิงครับ โอ้โห meta เหี้ยอะไรเนี่ย meta ไหนอะ Snake Eye หรอ เฮ้ย what the fuck เลยนะ ดูครับ ไปต่อ ป๊อป ไม่ใช่ป๊อปลา มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วนะ ลืมไปแล้วครับ แล้วก็ secret อ๋อฮะ แต่มันออก secret แบบ หนึ่งซองหนึ่งใบอะไรอย่างงี้เปล่า อะไรอย่างเงี้ย หนึ่งซองมี4ใบ นะฮะ โอเค ไปต่อครับ แล้วก็ไฟคิงตัว8ดาว เอ้ย ตัว rank 8นะครับผม ตัวบึ้มบอร์ดนะ แล้วก็ธาตุน้ำอะไรชาร์เมอร์เหรอ ไม่ใช่ครับเมอร์เมลแอตแลนเทียนนะครับผม โอ้รีออกมาด้วยว่ะ ผมจะ ไม่ขอพูดเทคนะครับ เพราะว่าเป็นการที่ reprint นะ ทุกคนสามารถที่จะ ไปหาอ่านเอฟเฟกต์ได้นะครับ ที่ spoil มาในเพจ Modern Card ได้เลยนะครับ หรือว่า Yu-Gi-Oh! Library TH ก็ได้นะครับ ที่พี่โทนี่แปลไว้นะ โอเค แล้วเทนปาไหมเนี่ย ไม่ใช่ Blue Eye Blue Eye Spirit Ultimate นะครับ อยากได้ secret มากกว่า secret ปะอันนี้ นี้ secret ครับ ลิงก์ครับ แล้วเป็นไอ้เหี้ยอะไรอะ ซ้ำเหรอ ซ้ำเฉย ดูนะอันนี้คือ secret ลาย TCG ครับ ก็จะมีนี่ตาปั๊ม World Championship ด้วยนะผมเพิ่งเห็นว่ะ แล้วทำไมอันนี้ไม่มีอ่ะ อันนี้ไม่มีแต่อันนี้มีครับทุกคน What the fuck อะไรวะ ไม่เท่าเทียมเลย ขนาดสมรสยังมีเท่าเทียมทำไม การ์ดแม่งไม่มีเท่าเทียมวะ โอเค Nightmare Pain นะครับผมรีออกมา ยูเบล ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ มี deck ยูเบลแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เป็นของอาซามินะนะครับ ตัว search นะ โอเค สวย ไปต่อครับ มาลิสครับผม โอเค มีมาลิสก็ยังถือว่าไม่ได้เก่ามากนะครับ แล้วโอ้โห secret มันมีตาปั๊มกับไม่มีตาปั๊มอีกเหรอวะ แล้วมันคือมันใบซ้ำอ่ะ โอ้โห ดูดิทุกคน มึงจะเอาให้กูอิ่มเลยหรือไง ไอ้เหี้ยเอาใบอื่นมาก็ได้ไง ใช่ไหม โอเค อันนี้ของ ธีมฟิวชั่นอ่ะ มันชื่ออะไรวะ ที่มันเป็น engine อ่ะ เอาเมโลเดียสโห โอเค ได้อาซามินะตัวนี้นะครับ สวยเลย แจ่มเลย แต่ว่าซูเปอร์กูขายไงอ่ะ <laughs> แล้วได้มาลิสครับโอเคโอ้เสียงหลง ไปต่อครับ secret เวทครับเวทเป็นไนท์แมร์เพนฟิลไม่ใช่เฮีย เวทฟิลไลเซอลครับผมเอาอย่างนี้ก็แจ่มดีงี้ผมก็ได้ใช้อะดิครับเอ้ยโคตรเอา น้องชาย แซนกันไคเมนนะครับผม โอเค ได้มาลิสครับลิง3ประมูลยับ แล้วก็ไฟคิงมี ultra ตาปั๊มด้วยนะผมเพิ่งเห็นอ๋อมัน rate ไม่แน่นอนเหรอวะ ultra ตาปั๊มอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีทุกใบนะทุกคน โอเคใบสุดท้ายครับ เป็นมอนส้ม secret ธาตุไฟ1ดาวโอ้ไฟคิงครับ โอเค secret ได้มาแบบว่ามีตาปั๊มกับไม่มีตาปั๊มทุกคนแล้วก็ ultra เนี่ยบางใบก็มีตาปั๊มบางใบก็ไม่มีตาปั๊มนะครับ มาต่อครับกันที่5ซองที่2ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอ secret บูอาหน่อยเถอะวะ จริงๆโอเคครับมาดู ไฟคิงครับโอ้โห กูได้จุดครบ3แล้วอีเวน rank 4ตัวอะไรอะไลเซออเดนเนเดอร์ปะ ใช่จริงๆด้วยเป็นไงล่ะ โคตรแม่น ท่าแสงด้วย โอเคไปต่อครับ อันตราไมเดนครับโอเคเอามาให้3เลยวะกูได้ใช้ จะได้ขายซูเปอร์ไป ไม้3เลย มาลิด secret ครับโอเค แล้วก็เมโลเดียสครับโอเคไปต่อ เมเมนโตมึงมาด้วยเหรอวะ เกินฟิวชั่นนะฮะตัวใหญ่ ตัวโมการ์ดใช่ไหม แล้วก็อาซามีนะครับโอเค โอ้มีตาปั๊มด้วยสวยดิ แล้วก็ secret ไมเดนว่ะเช็ดโค โคตรเอา โคตรเอาแต่ไม่มา ultra คืออะไรมึงบ้าหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ได้เทนปลายครับ แล้วก็เมเมนโต เมเมนโต ฟิลโอ้ย แล้วก็ secret โดย ให้ตายเถอะ5ซองสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยได้เดียเบลครับโอ้โหอันนี้เกลื่อนนะ <laughs> อันนี้เกลื่อนนะครับ QCAC เพิ่งรีมามึงรีบล็อกนี้อีกแล้วนะครับผม ร้องไห้แล้วคนถือจริง อาซามินะนะครับตัว search แล้วก็ฟิลไลเซอลโอ้โห common กูทำไงเนี่ยแล้วก็ได้ secret ครับ secret อาซามินะตัวนี้อ๋อ5ซองสุดท้ายครับอันนี้ของจริง Nightmare Pain แล้วก็ ultra อันนี้โอเค บูอายไทยแลนด์ครับไม่ได้อยากได้ครับ แล้วอะไร ไฟคิงอ๋อป๊อปลา Snake Eye Secret นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เอาพูดกันตามตรง คืออย่างบางใบอ่ะมันมี secret ที่แบบมันเป็นลาย TCG ก็ว่าพิเศษแล้วนะ แต่ว่า บางคนอาจจะงงว่า secret ลาย TCG มันแตกต่างจากลายญี่ปุ่นยังไงใช่ไหมครับ คือตัวลาย TCG อ่ะครับ ตัว ถ้าไปดูขีดเขาดีๆอ่ะขีดเขาอาจจะลายเป็นแบบเฉียงเฉียงใช่ไหมแต่ว่าส่วนของ OCG เนี่ยเขาจะเป็นเม็ดๆนะครับ มันก็จะแตกต่างอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่หรูอ่ะมันบางใบอ่ะมันจะมีพวกตาปั๊มหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ คือถ้ามันหาได้อ่ะ ผมมองว่าก็เป็นการเพิ่มมูลค่าทางจิตใจอาจจะไม่แบบเพิ่มมูลค่าทาง deck อะนะ แต่ว่ามันได้เพิ่มมูลค่าทางความแบบหรูขึ้นไปอีกว่าเฮ้ยการ์ดกูอ่ะมันเป็นแบบ secret ที่มีตาปั๊ม3ใบอะไรประมาณนี้เลยนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่ อยากสั่งซื้อ Limited Pack นะครับ เห็นผมเปิดแล้วรู้สึกว่าอยากลองอัพหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮะ หรืออยากซื้อ single card ก็ได้บางคนอาจจะไม่อยากเสี่ยงนะฮะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ร้าน Modern Card ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใน description ครับบล็อกนี้ก็ถือว่าในมุมผมอ่ะค่อนข้างไม่แย่นะ ถ้าใครที่ อยากจะได้การ์ดมาอัพ deck ของตัวเองอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดจะมองเป็นเรื่องของการเปิดขายอะไรแบบนี้ดีไหมสำหรับผมนะ บล็อกอย่างเงี้ยอาจจะ ไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ในช่วงการ reprint หลังๆมา เราจะเห็นได้ว่าราคาการ์ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตกนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่อยากจะลองซื้อ มาแบบเปิดเอาขำๆมันๆนะครับ แล้วก็รวมถึงนั่นแหละหาการ์ดมาเข้า deck ตัวเองอะไรเงี้ยเนี่ยดูจากทรงเนี่ยผมก็ต้องมีการแบบว่า อย่างฟิลไลเซอลอย่างเงี้ยผมก็ต้องใส่เข้าไปใน deck ของผมด้วยอะไรประมาณนี้มันก็เป็นการเหมือนอัพ deck ตัวเองไปอัพหรูการ์ดตัวเองไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยละกันใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
No, they don't want none. No, they don't want none. They looking scared, no, they don't really want none. We some southern boys with the promise strength. Ain't nobody man enough to feel the pain. And you could be next. You better give respect, 'cause ain't nobody.